วันนี้จะมาเก็บบักเผ็ดสุกไปตากนะมื้อนี้สุกหลายละเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อตอนเช้าของวันอาทิตย์ วันนี้สิมาเก็บบักเผ็ดมันสุกหลายเลยเด้เก็บสักก่อนมาเก็บนำกันเด้อเก็บบักพริกนำกันเนี่ยเก็บบักพริกสุกก่อนเด้อวันนี้นะเด้มาเก็บบักเผ็ดไปตากเพราะว่ามันสุกแล้วก็สิตากไว้วันนี้ก็สิบ่แลดปานใดหรอกมันก็สิเพิ่งไว้เอ้ยตกซ้ำเอาเก็บเอาตัวน้อยสุกตัวน้อยดิบก็ปะไว้เอ้ยมาใส่ถุงมือกันแล้วบ่ค่อยดีว่ะเก็บบักเผ็ดนี่พ่อเฒ่ามาเก็บบักเผ็ดใส่กันเด้อตู้เด้อพ่อเฒ่าตัดหญ้าอยู่พ่อเออเก็บบักเผ็ดเนาะเด้อพี่น้องลูกหลานมาเก็บเผ็ดซอยแหน่เด้อหลายเติบอยู่ได้นี่เอ้ยบ่ได้บ่ดีเลย